สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันส่งท้ายสัปดาห์ที่สดใสนะฮะ วันนี้จะมีความเคลื่อนไหวดีๆทางการเมืองนะฮะ เพราะว่าสนช.ก็เอาแล้วเรื่องถอดถอน
ฮะ
วันนี้พิจารณาแล้วนะ แล้วก็ให้ไต่สวนโดยที่จะให้ผู้ถูก ร้องเนี่ย มาชี้แจง ซึ่งได้ข่าวว่า
แม่นางไปแล้ว แม่นางไปได้รอยยิ้มแย้มหยาดเยิ้ม
ไม่ไปเรียกแม่นงแม่นางอะไรไปเรียกประชดเขา
แม่นางนี่เป็น
ลอง
ถ้อยคำยกย่องนะ
ครับ
อย่างเช่นแม่นางเฮเลนแห่งทรอย งามขนาดล่มเมืองได้เลยเงี้ย นะ แม่นางเตียวเซียนนะ แม่นางอะไรปูเซ็กเทียนแม่นางอะไรได้แต่ล้วนแต่แม่นางซูสีไทเฮาอันนั้นพระนางนะแต่ว่า
ดีๆไม่มีบ้างไอ้ความว่าแม่นางคนถ้า
แม่นางแม่นางเนี่ย
ดีๆไม่มีบ้างอะ
ฮะ
แม่นางดีๆไม่มีบ้างี
ม แม่นางแม่นาง
ที่คุณเอ่ยมาเนี่ยก็ยังก็ไม่รู้นะ
เคยฟังหนังไทยไหมก็เราไปหนังแล้วก็พากไหมผู้ชายพากเสียงผู้หญิงไง แม่นางแม่นางเขารักแม่นางจังเลย
ผมไม่ได้ดูบ้าง
เฮ้ยรักแม่ข้าแต่งงานแม่ข้าสิ
ผมยังไม่ดูอ๋อเราจัดรายการเนี่ยนะมันป่านนี้เขาคงเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยอะไร
ก็ยังไม่เห็นภาพก็คือไปถึงอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
บรรยากาศโดยรวมน่าจะดีมั้ยเพราะว่าตลาดหุ้นเปิดตอนเช้าที่10 โมงนะบวกโป๊ะเดียวนะบวก8 จุดเลยอ่ะ ผมเห็นดาวโจนส์บวกไป300 กว่าจุด
โอ้หุ้นตอนนี้ต้องบอกยอมรับนะฮะยอมรับสภาพเลยเอาเรื่องนี้ก่อนเลยนะฮะ
ใช่ ฮะ
แม่ยอมรับสภาพเลย2 วันมานี่
โอ้เห็นไหม
ระเบิดเถิดเทิงนะ
อ่า
40 กว่าจุดนะครับบวกวันละ20
อ่า
กว่า
อืม
วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าคืนนี้ดาวโจนส์บวกไป300 กว่าจุดแต่ปัจจัยอื่นไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีกลับตัวการกลับตัวกลับใจของนักลงทุนสถาบันในประเทศตอนนี้มาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่จุดพลุนะกลับมาซื้อแล้วก็ลุยอย่างหุ้นในกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะปตท.นะฮะเขาประเมินกันว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงเพราะว่าไอ้น้ำมันสำรองเนี่ยมันขาดทุน
เออใช่ เออ เปล่า อ่า เออ อ่า
ปรากฏว่า ราคาวิ่งมาระเบิดเถิดเทิง2 วัน
ใช
แล้วก็
่
ดันดัชนีให้วิ่งตามนะฮะตอนนี้ดัชนีผ่านไป 1,500 จุดเนี่ยไวเหมือนโกหกกันนะแต่ก็นักวิเคราะห์ยังไม่กล้าฟันธงว่าเป็นสัญญาณการปรับตัวขาขึ้นอย่างเต็มตัวนะ
อืม คือ คือผมบอกว่า
ยังให้ระมัดระวังอยู่
ระวังนะคือวิเคราะห์มากรู้มากเกินไปก็วิเคราะห์มากแล้วกังวลมาก ผมบอกว่าคนเขามองว่ามันลงไปแล้วมันต้องขึ้นหน้า เพียงดักให้
อ๋อหุ้นมันมีขึ้นมีลงมันเรื่องปกติแหละครับ
เออ เออ
แต่ว่ามัน
จังหวะไหน
จะขึ้นมันจะลงก็มีควรมีเหตุผลสนับสนุนบ้างแต่ว่าหุ้นบางทีมันก็ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลนะ
เออ ก็เราไม่ได้
และเนี่ยเหมือนกับว่า นักลงทุนสถาบันในประเทศจะมีอินไซต์รู้ว่าดาวโจนส์จะขึ้นนะ
อืม
ไปซื้อดักล่วงหน้า2 <laughs> วันเลย อ่า
บ้านเราไม่มีพื้นฐาน
ส่วนรายย่อยฮะรายย่อยเมื่อวาน
ไม่มีนักวิเคราะห์
รายย่อยเมื่อวานนี้ขายอย่างเดียว
ใช่เราเยอะขายแต่ว่าฝรั่งซื้อ
มันกลัวความสูงนี่ฝรั่งเริ่มกลับมาก็เป็นที่น่าจับตานะฮะ
กองทุนซื้อ ก็หลังปีใหม่แล้วกลับมาแล้วนี่มีเงินพกกลับมา
ก็หลังปีใหม่ก็มายังขายอยู่เลยเพิ่งมาซื้อเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อวานนี้นะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่า
ก็ใช่ไง เออ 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 อืม
จะเป็นการซื้อต่อเนื่องด้วยหรือไม่แต่ว่านักวิเคราะห์ยังเตือนอยู่นะฮะว่า
เออ อืม
อย่าเพิ่งทุ่มน้ำหนักเต็มตัว
เออ
แล้วก็ยังมีหุ้นบางตัวที่มันมีปัญหาอยู่
อ๋อ
นะฮะหุ้นร้อนๆนะฮะสักหลายสิบบริษัทเหมือนกัน
อืม อ๋อใช่
หุ้นที่ราคาขึ้นหรือว่า
อ่า
ก็ลงทุนอย่าง เอาอย่าโลภนะแล้วก็เพิ่ม น้ำหนักความเสี่ยง
อืม
มันจะได้ระมัดระวังตัวนะจังหวะไหนควรขายอย่างขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ก็คิดว่าจังหวะน่าขายนะ
เออ
เพราะว่ามันยังไม่เห็นข่าวดีที่เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการเมืองในปีนี้ครึ่งปีหลัง น่าลองน่าลุ้นน่ารอคอยฮะเรื่องเศรษฐกิจนะฮะก็ยังไม่เห็นสัญญาณ
ไม่มีการเมืองไม่มี การเมืองไม่มีแล้วเพราะว่าจะมีรัฐบาลเลือกตั้ง4 ปีนู่น
ไม่แต่ว่ากระแส <laughs> ในรัฐบาลนะ ก็กระแสความนิยมเนี่ยมันอาจจะ วัดผลกันด้วย
ไม่มี ความนิยมไม่มี
มันจะวัดผลกันด้วย เศรษฐกิจเนี่ยนะฮะครึ่งปีแรกที่ยังแย่ๆอยู่ซึ่งฟังไปที่ไหนตอนนี้เศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่นะ
แย่อยู่
แต่ถ้ามันแย่แย่มากเลยนะฮะคนความอดทนของคนเนี่ยที่คนอยากมีความสุขนะฮะอยากต้องการมีความสุขมีความหวังในความสุขแต่ถ้ามันรอคอยนานเกินไปเนี่ย
ก็หมด ก็เดี๋ยวนี้ พูดให้ง่ายสุดนะคือคนที่ทำงานสุจริต ไม่มีนอกมีในนะต้องทำงาน2 แห่ง3 แห่ง วิ่งรอกเพื่อที่จะหารายได้มา
คุณโสพลคุณอย่าเอาตัวเองเป็น
คนอื่นก็มีบางคนเลิกงานแล้วไปขายนี่ไงขาย direct sale ขายพวกนี้ไงขายพวกแอมเวย์ขายพวกประกันนี่ไง
ไม่ขายตัวนะ
ขับแท็กซี่ก็มีขายตัวก็มีใช้ลงใช้ไลน์มีหมดอ่ะ
เอาบางทีเขาทำงานอย่างเดียว เรียนแล้วขายตัวมี
มีเรียนขายตัวก็มีตื่นมาบ่าย 3 โมงแต่งหน้าแต่งตาเสร็จ6 โมงเย็นไปแล้วไปนั่งแล้วจะนั่งนอกตู้ในตู้แล้วแต่คุณสนั่นลองไปดูสิ แถวรัชดาไปดู
ไม่ดูหรอกผมจะไปดูทำไมผมก็ใช้บริการเลยถ้าไปอ่ะ
ก็หมายก็ไปดูศึกษาหาประสบการณ์ได้นี่ว่าชีวิตความเป็นจริงเป็นไงมันก็ไปถามได้บอกว่าตกลงนี่รายได้ชนิด 80,000 หรือแสนหรือ120,000
โอ้โห
เหมือนเดิมไหม
โอ้ยน่าอิจฉา
วันกี่รอบถามดูได้นะเอ้า
น่าอิจฉาถ้าอย่างนั้นจะเกิดเป็นผู้หญิงแล้วเกิดช้าหน่อยนะไม่เกิดเร็วเพราะ
ตอนนี้ก็ได้
ตอนเกิดมาเป็นผู้หญิงตอนนี้นะขายไข่เขา
ตอนนี้ ก็ได้ไปผ่าตัดแปลงโฉมใหม่ไปเกาหลีกลับมาลงทุนหน่อยเดียวก็ไปได้แล้ว
ไม่ได้หรอกวัยมันไม่ได้สังขารไม่ได้
มันความสดมันแต่งกันได้ปะโถเอ้ยอย่าสิ้นหวังจนกว่าสิ้นลมหายใจ
โอ้นี่มันจะเราคิดถึงขั้นมันจะอดอยากปากแห้งมันจะข้นแค้นถึงขนาดจะต้อง
ฮะ
ขายตัวเลย
ไม่ใช่หรอกคือไม่ใช่เราไม่ต้องขายตัวหรอกเพราะว่าขายตัวแล้วไม่เจ็บตัวก็มีนะ ขายตัวขายจิตวิญญาณแทนขายตัวก็ได้
อ๋ออันนั้น
อ่า อ่า
ไอ้นั่นหนักกว่าผมขายตัวนี่ยังไม่เท่าไหร่แต่ขายจิตวิญญาณนี่มันหมดเลยนะความเป็นคน
เอ้า
คือคนขายตัวเนี่ยบางทีเขาไม่มีทางเลือกใช่ไหม
อ่า
บางทีไม่ได้นั่นแหละเป็นคนดีก็แย่ๆไปนะแต่ว่า
อ่าใช่
ดูแลพ่อแม่ดูแลลูก
อืมปลูกบ้านให้แม่พ่อแม่อยู่
นะ ฮะแต่ไอ้พวกขายจิตวิญญาณเนี่ยมันบัดซบอ่ะ
เพราะคุณขายจิตวิญญาณแล้วคุณก็ขายชาติได้
ครับโถมันจิตวิญญาณเนี่ยมันที่สุดแล้ว
อืม
มนุษย์เนี่ยนะฮะคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่ เออ
ให้มันจะรวยล้นฟ้ายังไงแล้วแต่นะฮะโถไม่แต่คนสาปแช่ง
นี่ยังดีนะคนที่เขาเฝ้ามอนิเตอร์คนอยู่เขายุ่งกับเรื่องสถานภาพเขาเองนะว่าจะโดนยุบโดนกลืนโดนอะไรแบบนะเขาไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรคุณเท่าไหร่ช่วงนี้นะเออ
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมายุ่งกับผมเลยไอ้เรื่องแบบนี้พูดแบบนี้
เออเออเออคุณจะ
มายุ่งนี่ มายุ่งเนี่ยผมไม่จัดรายการเอา
เขาไม่ยุ่งละเขาไม่ยุ่งละเขาไม่ยุ่งละเพราะเขายุ่งกับตัวเขาเองมากกว่าจะอยู่หรือจะไป
ไหนๆมาแล้วเรื่องหุ้นนะครับ วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วว่าแนวโน้มระยะสั้นเนี่ย
อืม
ยังไม่แน่นอนนะฮะ
เออ
ยังกลัวในความผันผวนอยู่ไหนล่าสุด
อืม
ยังดีขึ้นไหมบวกขึ้นไหม มากขึ้นไหมล่าสุดของคุณ
อืม ฮะ
บวกขึ้นไหมบวกมากขึ้นไหม
ล่าสุดก็ตอน10 โมงนะตอนที่ผมดู10:05นะ
ฮะ
โอ้10 โมงทีก็บวกไป7 จุดแล้ว
อ๋อก็แถวนั้น
ซื้อขายก็ 2,300 กว่าล้านละ
แถวนั้นเมื่อวานนี้ก็ 50,000 กว่าล้านนะฮะมาเรื่องหุ้นก็อันนี้นะฮะ
ไม่เบานะเออ
ก็ต้องบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ไปเข้าข้างเนชั่นกันนะฮะแต่ไม่เข้าข้างคนผิดทุกประเภท
น้ำมัน ทำไมกัน เหรอ
สำหรับ Solution Corner นะฮะ
เกี่ยวอะไรอ่ะเขาว่าไงมีอะไรบ้าง
ก็ถูกกล่าวโทษนะ
ว่าไง
ก็ ดีเอสไอจะเข้าไปสอบปั่นหุ้นแล้วนะ คือแต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดเหตุการณ์นะมันช่วงเมษาปี
อ๋อ
33นับจากนี้กี่ปีไปแล้วอ่ะ ปีนี้58 5 ปีไปแล้วอ่ะเกือบ5
โอ้โห
ปีนะฮะ คือวันจริงเนี่ยนะฮะพฤติกรรมการปั่นหุ้นเนี่ย ก็ไม่เข้าใจนะ คุณโสพลผมไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็ไม่อยากจะเข้าใจด้วย คุณนะได้เหตุการณ์เวลากล่าวโทษแต่ละครั้งนะคดีบางที
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงวะมัน5 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คนก็เขาลืมไปหมดแล้วไอ้ปั่นกันวันสองวันนี้นะก็เข้าใจแต่ว่าทำไมมันรวบรวมหลักฐานนานนักแล้วคุณคิดดูว่ากว่าจะฟ้องกว่าจะอะไรนะฮะบางทีเนี่ยนะฮะ
เขารวบรวมหลักฐานมาเขารวบรวม
ไอ้คนถ้าผมอายุ70พูดตรงๆนะถ้าผมอายุ70นะผมไม่กลัวการปั่นหุ้นเลยผมไม่จะเป็นนักปั่นเลยเพราะจะติดกว่าจะฟ้องผมเสร็จนะกว่าจะได้ติดคุกผมตายแล้ว
80 ไม่แน่คุณเนี่ยต้องรับกรรมอีกหลายสิบปีคุณ96ยังเดินเฉยก็ได้
ไม่96ก็ดียังไม่รู้คดีจบหรือเปล่านะ
ฮะก็ใช่สิ
แล้วก็คิดดูนะฮะนี่ก็5 ปีนะฮะ Solution Corner ผู้ต้องหา11 คนนะสร้างราคาหุ้น
อืม เหรอ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบ เก่าๆอ่ะ
แล้ว
กลุ่ม
คือเรื่องนี้มันมาตั้งนานแล้วเหรอ
นี่ไม่เกี่ยวกับเนชั่นนะไม่เกี่ยวก็ผมต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้ไม่ปกติไง
อ๋อ ฮะ เขาบอกงี้นะ หลังจากสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์กลได้ยื่นหลักฐานการสร้างราคาหุ้นบริษัท
ยื่น หลักฐาน
Solution Corner ที่ผิดปกติระหว่างวันที่31มีนาคม ปี29ถึง มีนาคม31มีนาคมถึง2533นะ
33
ตรวจสอบเชิงลึกพบพยานหลักฐานมีทั้งเป็นพยานวัตถุและพยานเอกสารต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อวันที่9กันยายน2557เหรอ อ๋อแสดงว่าก่อนเข้าไป
ไม่เขาปั่นหุ้น
ซื้อขายหุ้นเนี่ย ไม่ใช่เขามีเรื่องก่อนหน้าที่เนชั่นแล้วใช่ไหม
ก่อนใช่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 
คดีมันปะทุตอนนี้พอดี
การเนชั่น ฮะ
ก็เลยอาจถูกมองว่าเกี่ยวโยงกันงั้นเหรอ
ครับไม่เกี่ยวแต่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ว่าไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องของเนชั่นก็เรื่องของเนชั่นแต่ว่าเรื่องของพฤติกรรมปั่นหุ้นของที่เนี่ยนะฮะมันต้องนั่นกันนะฮะแล้วการเข้าไปเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่เพราะว่า
แล้วมันทำให้นั่นเนี่ยเข้าไปเนชั่นเนี่ยนะฮะเข้าไปซื้อเนี่ยเทคโอเวอร์จริงหรือไปปั่นสร้างราคาสร้างข่าวดีเพราะพวกนี้จะใช้แบบนี้แหละ
อ๋อเขาได้ เขาได้ไปนี่มีข่าวว่ามีคนได้ไป200-300 ล้านจากงานนี้นะ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
เขาบอกว่านายฉาย
นี่เนี่ย
บุนนาคกับพวกนายฉาย บุนนาคกับพวกซึ่งมีพฤติกรรมปั่นหุ้นโซลูชั่นคอร์เนอร์ในลักษณะของการสร้างราคาผ่านบัญชีซื้อขายหุ้น
ครับ
สำหรับคดีที่เกิดตั้งแต่ปี 253 กลตพบความผิดปกติในการซื้อขายหุ้นโซลูชั่นคอร์เนอร์ระหว่างที่ 31 มีนาคมถึง 29 เมษายน 253 ที่มีสภาพผิดไปจากการปฏิบัติการการผู้ต้องหา 11 รายเหรอ
11 ราย11 ราย
อ๋อนี่คุณรู้เรื่องมาก่อนหรือเปล่า
หรือ
รู้เรื่องมาก่อนไหม
ก็
ได้กลิ่นมาก่อนไหม
ได้กินอยู่แล้วได้กินอยู่รู้แน่นอยู่แล้วนะรู้สึกจะได้ข่าวเป็นข่าวไปแล้วมั้งโซลูชันเนี่ยนะ
เหรอ อ๋อ อืม
แต่อย่างนี้นะครับผมคุณโสพล
อืม
วิธีการปั่นหุ้นเนี่ยยุคหลังเนี่ยมันพัฒนาขึ้นนะ คือพวกนี้เนี่ยจะไปหาไล่บริษัทที่ผู้ถือหุ้นมันขายหุ้นทิ้ง
อืม
นะผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
อ่า
ขายหุ้นทิ้งไอ้นักปั่นพวกนี้นะฮะกลุ่มนักปั่นซึ่งเป็นแก๊งส่วนใหญ่จะเป็นแก๊งเดียวกันนะ
อืม
มีเครือข่ายเดียวกันเลยนะฮะเพราะมันร่วมกันนะเสือมันไม่กินเนื้อเสือ
อืม
ถ้าเกิดมันไปปั่นชนกันนะมันเจ็บนะมันต้องร่วมมือกันหมดนะแต่หุ้นแต่ละตัวเนี่ยจะมีเลยว่าใครเป็นเจ้าอยู่
อืม อ๋อ
ใครดูแลอยู่แล้วตอนหลังเนี่ยแก๊งพวกนี้นะฮะก็จะกระจายเข้าไปยึดบริษัท
อืม
ที่ ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยมันขายทิ้งแล้วอะนะตีหัวกินดาวตีพุงมาแล้วพวกนี้จะไปเก็บพอถือหุ้นใหญ่ปั๊บใช่ไหมมีอำนาจในการบริหารพวกนี้ก็จะ
อืมอืมอืม
คุยโม้อวดจะทำนู่นทำนี่จะบริหารจริงจะอะไรนะให้แก๊งปั่นนี่แล้ว
อ๋อ
ทำไมด้วยระดมทุนเพิ่มทุน
อืม
พอเพิ่มทุนเสร็จเนี่ย
ไล่บี้ผู้ถือหุ้นเดิม
ก็พอเพิ่มทุนเสร็จเนี่ยก็จะเอาเงินเพิ่มทุนเนี่ยจะบอกขยายนู่นขยายนี่เอาเงินเพิ่มทุนไปทำไม
ไปซื้อ
ไปซื้อหุ้น
ซื้อหุ้นต่อ
ไปซื้อหุ้นไม่ได้ซื้อหุ้นคนอื่นนะซื้อหุ้นในกลุ่ม
อืมใช่ อ่า
ที่พวกมันเนี่ยพวกมันเนี่ยเข้าไปนะแล้วกระจายเข้าไปซื้อแล้วปรากฏว่าเวลาซื้อเอาอะไรซื้อนะฮะพอร์ตบริษัทซื้อใช่ไหมครับ
อ่า อืม
แต่เวลาผมซื้อส่วนตัวผมไปซื้อไว้ก่อนเข้าใจว่าผมซื้อไว้ส่วนตัวในราคานี้ซื้อไว้ก่อนนะ
เออ อ่าใช่ อ่าอ่าใช่แล้วก็ได้กำไร
แล้วก็เอาพอร์ตไป
อ่า
เวลาเจ๊งนะฮะพอร์ตเจ๊งใครตาย
อ่า อ่า
เจ้าทรัพย์ผู้ถือหุ้น
อ่าใช่
รายย่อยตายนะนี่มันป่านบอกบางทีเนี่ยนะผมเคยโจมตีพวกนี้ไอ้หุ้นอย่างนี้ปัจจัยพื้นฐานขนาดนี้เจ๊งอยู่อย่างนี้นะฮะมันจะไปขึ้นได้ไงผลประกอบการจะไม่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ยิ่งด่ามันนะฮะหุ้นมันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพราะไม่เกี่ยวกับผมเลย
อืม
มันเอาพอร์ตนี่บริษัทนี้ไปซื้อบริษัทนี้เจ๊งแล้วก็เราจึงเห็น
อืม
หลายบริษัทนะฮะ
อืม
ไปดูนะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย
เออ
มีสัดส่วน 100% ของผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แต่ไม่ได้บริหารนะคนอื่นบริหาร
อืม แต่เมืองไทยนะยังไม่มีลักษณะเป็น green mail นะ green mail
มี
มี green mail มีแล้วเหรอ
เคยมีแล้ว
เขาทำบริษัทอะไร
ก็จำไม่ได้แล้วเคยแบบเนี้ยอ๋อเสียสองเคยทำกับ
อย่างกรณีของเน
กรุงเทพพาณิชยการ
โหมันนานแล้วนี่
อ๋อแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยหรอก
อืม
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
อย่างกรณีของเนชั่นเนี่ย
เพราะว่า ที่เมืองไทยมันแปลกจากที่อื่นเพราะอะไรรู้ป่ะ ลูกปืนมันถูก
เออ อย่างเนชั่นกรณีเนชั่นเนี่ยเขาสามารถทำ
ฮะ
green mail ได้เลยนะ
ได้
ได้เลย
นี่อย่างผมว่าที่คุณบอกว่ามีคนได้กำไรไปแล้ว 200-300 ล้านหุ้นมันประมาณบาท30บาท40แล้วขึ้นไป2บาทอ่ะ
อ่า อ่า
ผมก็เอาโซลูชันเข้าไปซื้อแต่ส่วนตัวผมอาจจะเข้าไปซื้อที่บาท20 30แล้วกัน
ใช่ อ่าใช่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 
นี่ง่ายๆก็คนได้
ใช่ใช่
ถามผมในเรื่องหุ้น
อืม
ในเนี่ยไม่มีใครรู้จริงอ่ะ
ทำไมไม่รวย
ไอ้รู้จริงเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะไม่มีใครกล้าพูดเรื่องจริงเหมือนผมอ่ะ
ไม่รวย ไม่รวยสักทีคุณอ่ะ
ก็จะไปรวยได้ไงกลตตลาดทรัพย์ก็ไม่ต้อนรับ
โอ้
บริษัทจดทะเบียนก็ห้ามเข้า <laughs> โบรกเกอร์ก็บอกว่าไอ้นี่ไปห่าง
ฮะ ฮะเมื่อไหร่จะร้านหันนายโยเข้าไปสักที
<laughs>
ฮะ
ขอฝากได้ไหมครับใครเป็นผู้บริหารตลาดทรัพย์ผมอยากรวยแล้วฮะ
เอา
เดี๋ยวปั่นร้านอาหารนายโยเข้ามา
เอาร้านอาหารนายโยไปหน่อยใช่ไหมวันนี้จะไปมีงานไม่ใช่เหรอคำนี้ใช่ไหม
มีก็วันนี้นะคีตันชลีจะ
ยังต้องการคนฟังอีกเยอะไหม
ไปร้อง อ๋อไปสิ
ไม่อันใช่ไหม มาเถอะมา
เอามา
ล้นยังดีกว่าไม่มีใช่ไหมล่ะ
ใครว่างๆเย็นๆนี้นะฮะ 6:30 เจอกันร้านอาหารนายโยนะฮะทานอาหารแล้วฟังเพลงคีตันชลีกับพี่น้องพวกเรานะฮะอาหารอร่อยเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
เออ ไปทานอาหารร้านอาหารนายโยผม อาหารอร่อยจริง อาหารดีดนตรีไพเราะ
โอ้โหไพเราะมากนะฮะ
ฮะ เสียงนี่ใครพูดนะ
แล้วก็เพื่อนในห้องอาหารร่วมโต๊ะกันก็เป็นพี่น้องกันหมด
เออ
คุยกันได้ทุกโต๊ะ
อาหารดีดนตรีไพเราะนี่ <laughs> แล้วมีคดีตามมา ไม่มีคดี
เอาเบ อร์นะฮะเอาไปสอบถามรายละเอียดนะฮะเผื่อเดี๋ยวไม่รู้ทางไปเลยนะครับ
อืม เออ
0819334246 4246 ที่หน้าจอนะฮะ
แยกอุดมสุขอ่ะตัดกับศรีนครินทร์นั่นแหละ
ครับหน้าสวนหลวงร.9
เลี้ยวไปทางหนองบัวเลี้ยวไปทางศูนย์หลวงเก้าน่ะซอย39ซอย39ซอยเฉลิมพระเกียรติ39ไปเลยไปนิดนึงก็อยู่ซ้ายมือนั่นแหละ
เฉลิมพระเกียรติ เลยไปหน่อย
ติดถนนเลยติดฟุตบาทเลยนะแล้วก็มีคนกวักมือเรียกให้คนเข้าไปทานอาหารอยู่
แล้วคุณไปกี่โมง
นะผมว่าจะไปข้ามนิดหน่อยหนึ่ง
อ๋ออย่าค่ำมาก
อย่างไม่มากเท่าไหร่นะ
เย็นๆพอ
เนี่ยพอฮะ
เดี๋ยวไม่มีเพื่อน
มีเถอะมี ฉะนั้นก็ใครว่างเชิญนะครับเหลือไม่กี่ชั่วโมงแล้วที่จะไปนะ
ครับ
กว่าเราจะพูดเสร็จในการนี้ก็เท่าไหร่บ่าย 2 โมงเลยใช่ไหม บ่าย 2 โมงแล้ว
ใช่
จบรายการนี้บ่าย 2 โมงก็
เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อน
เอานี่ไปก็คุณสุนันท์ก็ไปเตรียมปลาม้าปลาแรดปลา
ไอ้ปลาเนื้ออ่อน
คังปลา กดปลาเนื้ออ่อนปลาเบี้ยวปลาอะไรอ่ะมีปลาเบี้ยวไหมไม่มีใช่ไหมปลาเบี้ยวหายาก
อ๋อ น่า ไม่ก็มีบ้างแต่ว่า
เนี่ย
ก็ยอมรับว่าหายาก
หายากปลาเบี้ยวต้องยาก ส่วนไม่มีปลาประเภทผ่าตัดตอนพันธุกรรมนะปลาอะไรนะปลา
อ้าว ทับทิม
ทับทิมไม่มีนะมีไหมมีเหรอ
มี เจ้ามีคนเขาชอบก็เตรียมไว้
มีผมไม่เอานะปลาดอรี่ผมก็ไม่ทานนะ
แต่ เอาไม่มี
ดอรี่ผมไม่ทานนะทับทิมผมไม่ทานนะไม่แตะเลยนะ
อ่า
ไม่เอาเลย
อ่า
แซลมอนยังไม่ค่อยทานเลยแซลมอนเลี้ยงผมก็ไม่ทานเดี๋ยวนี้
อ่าจะเขาบางคนบอกว่ามันปลาแซลมอนก็ไม่เหมาะกับคนไทยนะเพราะมันปลา
มันปลาที่เลี้ยงด้วยเคมีเลี้ยงด้วยสารอาหารเหมือนกับไก่วิทยาศาสตร์ที่เลี้ยงในกรงทุกวันนี้นั่นแหละ
มะนาว อ๋อ
เหมือนกันเดี้ยเลย
แต่คุณโสภณนี่เป็นคนที่มีวินัยในการรับประทานอาหารมากนะยอมรับเลย
เช้าวันนี้ผมทานมาผมตื่นเช้ามาผมเอามันต้มมาทาน กล้วยหอมหนึ่งลูก
อืม
น้ำผึ้ง แล้วก็ เนยแข็งนิดหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็ เครื่องดื่ม ประเภท ชากาแฟนิดหน่อยแค่นี้พอละ
อืมผม
จำไว้ว่ากินน้อยตายยากกินมากตายเร็ว
นะ
<laughs> แต่ต้องกินของดีนะกินมากกินของดีไว้ก่อน
แต่ความจริงน่าน้ำหนักแกน่าจะลดกว่านี้นะ
อายุขนาดนี้ไม่ลดละครับไม่ลดละครับ
โอ้แต่ผมลดแล้วตอนนี้
ต่อให้ว่ายน้ำไงก็ไม่ลดเพราะคุณดูปลาวาฬสิว่ายน้ำไงตัวยังไม่ลด
ลดลง <laughs>
<laughs> อย่าไปเชื่อว่ายน้ำจะลดน้ำหนักได้ดูปลาวาฬดิยิ่งว่ายยิ่งโตเห็นหรือเปล่า
นะ เอามานี่เลยฮะมาเรื่องนี้คือดีกว่าแล้ววันนี้นะฮะ
เอาเลย อ๋อเรื่องแม่นางเหรอ
แม่นางเอาตามแม่นางแม่นาง
เมื่อวานก่อนเมื่อวานพวกนั้นเมื่อวานที่สองคนเข้าไปใช่ไหม สองคนอดีตผู้ยิ่งใหญ่ในสภา เข้าไปแล้วก็ไปให้ถ้อยคำ ก็ไม่มีอะไรคนหนึ่งไปด้วยทางคึกคักอีกคนไปด้วยอารมณ์เซ็งๆนะ
ใครอะอารมณ์เพลง
คนคึกคักก็คุณนี้ก็คึกคักอยู่
นิคมอืม
และคนที่ ไม่ค่อยจะคือ สังกตายยังไงก็ได้เรื่องนะยุ่งเยอะ
อ๋อปงแล้วคงปงแล้วคงปง
ก็คุณสมนั่นแหละก็ปรงๆกันนะ
สมศักดิ์ครับ
มันชีวิตนี้ก็อาจจะไปยุ่งนู่นไปนั่งดูสาวเวียดนามดีกว่ามั้งสบายสบายตากว่าเยอะนะ
เท่ ครับ ผมว่าเขาก็ เนื่องจากว่าพอนั่นการเมืองมาเยอะนะเล่นการเมืองมาเยอะเนี่ยเขาคงรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
เขารู้ สมศักดิ์นี่หลายสมัยแล้วแต่นี้คุณนี้นี่เพิ่งมาตอนแรกๆ
อ่า อ๋ออันนี้มานั่นนะสุดขีดก็
เพิ่งมาช่วงแรก
เปรียบเทียบเหมือนนายจารุพงษ์นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณคล้ายๆแบบนั้นนะคล้ายๆประเภทนั้นน่ะขึ้นมา
พวกนี้ เพิ่งมา ชิมแรกก็มาแรง แล้วก็ไ
คือไม่รู้เลยนะอะไรนั้น
ม่ดูฟ้าดูฝนลมบนลมล่างเลยมาแรงออกตัวแรงแล้วไปสุดตัวเลยไม่ยั้งไม่มีก๊อกไม่มีเกียร์ถอยเลยอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยไม่สนเต็มที่เลยอยาก อ่า อ่า
<laughs> ไม่มีเกียร์ว่างไม่มีเกียร์ถอยเลย
อ่า
ไม่ไหวเลย
นะแล้วมันก็เรียกว่าตอนนี้ก็
ลุยเนี่ย
เต็มตัวแล้วเต็ม
เหมือนจักรยานสเตอร์ลิงถอยไม่เป็นนะเดินหน้าอย่างเดียว
เต็ม ไม่เขาเต็มตัวแล้วคือยังไงเนี่ย พี่ชายผมเนี่ยนะ เคยบอกว่า ได้กว่า กูโตขึ้นนะ ไม่ดีที่สุดกูให้เร็วมันสุดๆไปเลย คือไม่เป็นโจรร้ายไม่เป็นเสือ
คือ ก็เป็นนักการเมืองก็พอคุณเป็นนักการเมืองสุดยอดแล้ว
บางคนเขามีบัญญับัญญัง
ถ้าคุณไม่มีอะไรเสียคุณเล่นการเมืองเลยคุณไม่
โอ้ยไม่บางคนยังมีบัญญับัญญังหน้ายังบางทีบางเจ็บบางคนเนี่ยหน้ามันไม่นั่นแล้วมันไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ต้องกลัวใครละ บางคนไม่เคยถึงหน้าตาด้วยซ้ำไป
โอ้แต่ว่าวงตระกูลพ่อแม่เราให้นามสกุลนะ มาคิดกันหน่อยนะ
อืม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาสร้างนามสกุลมานะ
ใช่ไหม เออ เออ
มันต้องคิดเรื่อยๆคิดถึงว่าตัวเองมาอยากใหญ่อยากโตอยาก
คือถ้าคิดอย่างนี้นะเป็นนักการเมืองไม่ได้แล้ว
ก็ไม่คิดจะเป็นไงเพราะว่ามันเห็นคนดียากไง
เอ อใช่
วงการเมืองยากเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เป็นคิวนี่แล้วนะฮะแม่นาง
วันนี้คิวแม่นางคิวแม่นางเขา
วันนี้ก็ชี้แจงไปนะฮะแต่ว่า ทางปปช.ก็ชี้แจงด้วยใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วก็จะ
ไปนั่งรอวิทานไหมก่อน
มีการซักนะฮะโดยกระบวนการขั้นตอนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีสนช.เนี่ยเขาก็จะมีทีมเขาจะมา ซักถาม
เออ
นะแล้วก็สรุปก็ประมาณสักวันที่20กว่าได้ไหม ที่จะชี้
ไอ้นี่คุณประสุนันท์อย่าไปคิดซีเรียสมากมันเป็นพิธีกรรม ถ้าจะมองเป็นปาหีก็ได้แต่ว่าเราเรียกพิธีกรรมให้มันดูหรูหน่อยนึง
อ๋อทำไมบทสรุปมีแล้วอ่ะ
ฮะคือมันยังไงเนี่ยนะ คือถ้าไม่คือเอางี้ดีกว่าถ้าหากว่าทั้งสองประธานและแม่นางผิดนะ เราถือว่าโอ้นี่กระบวนการถูกต้องแล้วแต่ถ้าว่า รอดไปทั้งหมดนะก็ถือเป็นแค่ปาหีซึ่งผมเรียกเป็นพิธีกรรมให้มันดูไพเราะหน่อยหนึ่งแต่ผลสุดท้ายนั่นจะเป็นปาหีหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกไม่นานหรอกเชื่อเธอ
ก็ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเลยย่อมคาดเดาได้อยู่แล้วว่าผลที่น่าจะเป็นคืออะไรฉะนั้นอย่าตื่นเต้นถ้าหากมันจะเป็นปาหี
เพราะน่าจะเป็นเนี่ยผมก็ไม่ต้องตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าถ้ามันผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกนะขาวดำว่าตามเนื้อผ้าเนี่ย
โท
ผมก็ไม่ตื่นเต้นหรอก
เมื่อวานนี้นะ เรื่องนี้ยังมีคนโนโวอะไรงดออกเสียงทั้ง19 คนน่ะ เรื่องประธาน2 คนนั่นน่ะว่าเฮ้ย เรื่องพันนี้เนี่ยนะผิดไม่ผิดที่คุณยังไม่ลดออกเสียงได้ไงวะเอาตัวมาดูซิหน้าเป็นใคร19 คนนั่นน่ะ
มีชื่อไหมขออ่านหน่อย
อยากจะรู้ไม่มีไงโอ้โหน่าเกลียดมากเลย
เดี๋ยวจะอ่านออกอากาศแน่
ฮะ
ฮะ
น่าเกลียดมากเลยมี
แล้วจะมาทำหน้าที่ทำไมวะ
กลับไปนอนอยู่บ้านดีกว่ากระดูกสันหลังมีไหมนี่ว่าเลยนะโอ้โหน่าเกลียดมากเลยคือเรื่องพันนี้เนี่ยนะ
ที่คุณโสพลเนี่ยพูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรว่าเพราะมันไม่มีชื่อ
ก็ไม่มีชื่อไงก็ผมว่าให้เอาชื่อมา
ถ้ามีชื่อนะ
แล้วบอกว่า
เดี๋ยวโดน
ให้ไปกลับบ้านดีกว่าอย่ามากินเงินเดือนภาษีประชาชนเลยพูดได้เลยนะ ไม่ไหวอ่ะ มันเสียชื่อไงบอกว่าโอ้โหคุณอะไรกันนี่ฮะ
ไม่ได้เล่นการเมืองมานะ
อืม
ไม่ใช่เป็นนักการเมืองมานะ
ใช่
แต่ว่าทำตัวเป็นนักการเมือง ใช้ไม่ได้
คุณ
และไม่สำนึกเลยนะ
คือคุณนี่ไงบอกนายพรเพชรได้เรียกสมาชิกลงมติปรากฏว่าที่ประชุมไม่เห็นด้วยญัตติของพลเอกชัชวาลอันนี้แค่ นี่นะประชุมลับไม่ประชุมลับนะ ไอ้ไม่รับนี่นะ107รับต่อ70นะแต่ก็19เสียงเนี่ยแค่รับไม่รับเนี่ยคุณว่าประชุมรับไม่รับคุณยังไม่กล้าส่งเสียงเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
ปลดออกปลดออกได้ไหม ปลดออกได้ไหม
คือต้องบอกเลยว่า19เสียงนี่นะคุณกลับไปอยู่บ้านดีกว่า ถ้าขาดความกล้าหาญหรือการแยกแยะว่า
เขาคงไม่ลาออกนะ
แค่ประชุมลับหรือไม่ประชุมลับคุณยังงดออกเสียงเลยคุณแปลว่าคุณแปลแล้วคุณทำอะไรอยู่คุณไปนั่งทำไมเปลืองน้ำเปลืองลมเปลืองอากาศหายใจเขาแย่งแอร์เขาหายใจ
ไล่ออกได้ไหมไล่ เอาตัวรอดเนี่ย
ฮะ
พวกลอยตัวเนี่ยกินเงินเดือนอยากได้ตำแหน่งอยากมีชื่อมีเสียงอยากมีตำแหน่งอยากได้เงินเดือน
มันไม่ไหวอ่ะ เงิน เดือนเป็นแสนเงินเดือนเป็นแสนน่ะโอ้โหตายเลย เปลืองที่จอดรถเขาด้วยอ่ะ
โอ้โห นี่ประเทศมันจะไปยังไงนะนี่คัดเลือกมานะ ให้มาทำหน้าที่นะ หน้าที่มีก็ไม่ทำซะแล้ว มันไม่มีเหตุผลที่คุณจะแยกแยะผิดถูก ผมแทงกั๊ก <laughs> ผมแทงกั๊กเขามีหัวก้อยนะคุณจะมาแทงกั๊กอีก
บอกว่าแค่ประชุมลับหรือไม่รับนะ คนไม่เอาประชุมลับ107คนจะประชุมลับ70แต่19คนงดออกเสียง เฮ้ยคุณไม่อายฟ้าอายดินบ้างเหรอ ประชาชนผู้เสียภาษีเนี่ยถ้าคุณเป็นนั่งออกเสียงผมนึกบอกไงบอกว่าถ้าพวกนี้อยู่ต่อแล้วออกกฎหมายใหม่นะท่านมูลจะบอกห้ามเอางดออกเสียง ยกเว้นประธานซึ่งต้องเป็นไปตามมารยาท
โดยมารยาท
ประธานรองประธานใช่ไหมแต่ที่เหลือเนี่ยคุณจะมางดออกเสียงทำไมคุณจะงดทำไม
เอาตัวรอด
แล้วคุณไม่มีเสียงเหรอ
เอาตัวรอดเอาตัวรอดอยู่ไปวันๆไง
<laughs> ผมไปทำเสียงดังเหมือนกันนะ
ไอ้พวกอยู่ไปวันๆไง
เนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นนั่งในสภาผู้ทรงเกียรติเขาเลยนะแต่ว่าเปลืองเงินผมอ่ะ นะ แค่นี้
แต่ไอ้เรื่องแรงกดดันเนี่ยนะฮะ ที่จะเขาว่าจะใช้อะไรกดดันแรงมวลชนกดดันมาถอดไม่ถอดนี่คงไม่มีนะ
ไม่มี
แล้วก็ดังนั้นเนี่ยนะฮะก็อย่าไปอ้างว่าโอ้จะตรงนู้นกดดันตรงนี้กดดันอย่าอ้างเอาใครจะมาอ้างบอกว่าจะมีแรงกดดันตรงนู้นตรงนี้นะไม่ต้องอ้างนะฮะ
ไม่มีใครกล้าล่ะโอ้ใจการสื่ออย่างนี้คุณกล้าเดี๋ยวเขาเรียกไปนั่งคุยใน
มันไม่มี ฮะ
หอประชุมคือตอนนี้เนี่ยอาการที่บอกแกล้งตายเนี่ยเริ่มมีการกระดุกกระดิกบ้างเล็กน้อย <laughs> ฮะ มีการกระดุกกระดิกบ้างเล็กน้อย แต่ว่าที่น่าสนใจคือเรื่องนี้ไงเรื่องที่เมื่อวานนี้เข้าไปนั่งกันบนโพเดียมอ่ะ 4-5 คนมีอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์อาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์เทียนฉายกีรนันท์อาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์
อ่า
แล้วก็ อะไรพลเอกเอกชัย ศรีวิราช
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกคนหนึ่งมี
มี มีใครพูดอะไรที่น่าฟังบ้างเมื่อวาน
คือสรุปง่ายๆเขาบอกว่านี่เลยอ่ะเขาบอกว่า
อ๋อเดี๋ยวงั้นพักก่อนได้ไหม
ได้
ให้เราได้ให้เตรียม
โอเค โอเค
ตัวรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะฮะไอ้เรื่องการปฏิรูปไอ้การปรองดองนะฮะ
โอเคโอเค โอเค อืม
แล้วก็คือฟังแล้วเนี่ยนะ
อืม
คนที่แบบว่ามีความเจตนา มีความมุ่งมั่นที่จะ ให้บ้านเมืองสงบสุขนะ
อ่าอ่า
และมีอุดมการณ์ในการเสียสละ
อ่า
ทำงานเพื่อส่วนรวมนะ
อ่า
ฟังแล้วมันหงุดหงิดอะ
อ่า
นักวิชาการพวกนี้นะเดี๋ยวเราคุยกันต่อช่วงหน้าพักกันก่อนนะ
ใช่